สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับทางด้าน TikTok <laughs> ทางด้าน YouTube นะครับผม และเพจนะฮะ สวัสดียามเช้านะครับ ดูเด็กอ้อยเลยอัดจระบีหน่อย เดี๋ยวครับ
เออบอย
ครับ
เฮ้ย ก่อนแล้ว ไถอะมาโทรมาถามว่าเราไปกบหน้าดินแล้วตรงไหนวะ
กบหน้าดินตรงไหนนั่น
เอาเรา โทรมาบอก ไม่ต้องมากบเดี๋ยวเวลา
กบหน้าดินกบตรงไหนหน่อยเดียวนั่นนะ
หน่อยเดียวอะ
อืม
โอ้โหโทรหลายครั้งแหละ รถอีกคันใช่ไหมไป
ครับครับ
สองคันใช่ไหม
ครับ
บอยทำอะไรอยู่อะ
อัดจระบีอยู่ครับ
อ๋อ แล้วโดอะ
โดยังมาเลย โดปิดสะให้มันปิดสะทอยปิดสะผมตักหน้าดินผม ใส่พื้น
อ๋อบอยปิดสระ
ครับ
เออนี่ก็โทรตาม เอาไงวะเนี่ย
ไปปิ้นเลย ปิ้นละพอแล้ว อ๋อเก็บ เช็คงานก่อนเช็คงานก่อน โอ้ปิ้นทุกตัว สำคัญที่สุดคือ 2ตัวใหญ่1 2 3ตัวนี้แหละสำคัญที่สุดไอ้4ตัวนี้แหละ ปิ้นทุกอันใช้ได้นี่ <laughs> ตรวจงานก่อน <laughs> ดูหลักฐานปิ้น นี่ หลักฐาน ปิ้นเลยนี่ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ปิ้น ขับได้แล้วนะครับ ขับเริ่มจะคล่องแล้ว เลยก็สบายแล้ว <laughs> คล่องรู้งานหน่อยเดี๋ยวให้ขับไมโครเล็ก เดี๋ยวพาไปขับไมโครเล็ก ง่วงนอน เสียงอะไร เสียงได้สั้น โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสวัสดียามเช้าก็ นะฮะ